ฟันนะพี่ อืม <laughs> เอาเลยครับตัวเล็ก ปลากินไม่ได้ โดน ตีไข่แตกแล้ว ปลาอะไร
ใช่ปากแป้น
แม่น
หลังเรือจริงๆอ่ะติดเลยอ่ะ เอาแป้นนี่ แป้น แป้นอีกแล้ว ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ เออว่ะ มันมีเสาแล้วนะตรงนั้นจะเป็น ที่รวมปลาเหรอพี่ว่า เออสีโคนเห็นไหม ดี
มาแล้วครับตัวเล็ก ใช่ครับเหยื่อนักกล้วยครับปีหนึ่ง
เราเงินเลย
<laughs> ไม่เลยวางอีโดน โดน
แป้นอีกแล้ว แป้นไหน แก้มบาง
แก้มบางแก้มบาง
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยลุด
สีขนสีขน
ไอ้ยะ เสียด เสียดครับ เสียดครับ <laughs>
ตาย แก้มบางล้วน
โชว์หน่อยพี่ติงโชว์หน่อย
แก้มบางล้วน
เก๋าไหมอ่ะนี่
ไม่สู้แล้วเหรอ
ไม่สู้แล้ว โอ้ตะมะ ตะมะครับ ลากเฉยๆเลยพี่ อันนี้ไม่ได้สร้าง action ลากตะกั่วลงหน้าดิน
ทำไมเวลากินคันยาวๆพวกนี้ ปลาตะหม้อ เชือก ไม่ใช่แป้นแน่นี่ เกียร์เบาอีกแล้วแป้นอีกแล้วนี่ ไม่ใช่เว้ยหัวสั่นๆหัวสั่นๆขาวๆแป้นเหมือนเดิม
<laughs> มาแล้ว โจหน่อยครับพี่ติ๊งโจหน่อยโจหน่อยหลุดยัง เอาลาว
มีคนก็
มาแล้วครับ สี่คนก็
กินอยู่ตรงนี้โอ้ย
โอ้ย ปลายก็อยากเร็ว ว้าเจ๊กลา
โอ้
เจ๊กลาครับ
ติดได้ อ้าวไม่สู้แล้ววะ แป้น แป้น
ได้ลูกชิ้นแล้วพี่ปิงพี่ติ๊ง
ได้ลูกคิด ทำท่าวิ่งเหมือนในนี่เลย
มาเลย
แถวนี้เลย
สักล้าสักล้า นอนมิตรปานตัวนี้ของชอบสักล้า
เต้นเลย เต้นแล้ว เจอวังพี่ติงแล้วครับ อ๋อ
มาแล้วสักล้า คืนเลย
มาเต้นมาเต้น
เจอหลุมมันแล้ว เจอหลุมมันแล้วนะปาน
เฮ้ยวิ่งหนียัง
เจอหลุมแล้ว
กี่คนไหมลูก
ใหญ่เนาะ
รถลาเผาวะ
ใหญ่เนาะ
น่าจะเทคลาผมไม่มาสน โอ้ยิง ยิงยิง เสียกลัวครับ
โอ้ย
ใส่ตะโกนถึง5 กรัมแล้วเนี่ย อุ้ย
อุ้ย
ใส่ลูกหน่อยพี่ขอลูกหน่อย ตานอนเลย คนมา
โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับทริปนี้ วันนี้มาขึ้นโป๊ะครับ ที่เกาะตะเภา
10 ตัว 10 กว่าตัว
ก็ได้ผลงานกันไปเล็กน้อยครับไม่เยอะ พี่ติงได้เยอะกว่าเพื่อนวันนี้ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ โดนเชือดอีกแล้ว มากับพี่ติงโดนเชือดทุกที่ครับนี่ครับผลงานของพี่ติง โอ้ประมาณ2 โลได้
เกือบ2 โล
เป็นไงบ้างครับพี่บาน
หนาวครับ
หนาว
สนุกก็สนุก ก็พักผ่อนนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงได้ ไม่นาน ที่วันหยุด
ก็โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PAE FISHING Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ